สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ กับหัวข้อ Pick a Card ในวันนี้นะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลือคุณนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คอยช่วยเหลือคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ เลือกจากกองที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตาได้เลยนะคะ กองที่ 1 และกองที่ 2 ค่ะ 1 และ 2 นะคะ ได้กองไพ่แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีชาวกองหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คอยช่วยเหลือคุณนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ เทวดาประจำตัวของคุณ นางฟ้าประจำตัวของคุณนะคะ เกี่ยวข้องกับพระแม่อุมา พระแม่กาลีก็ได้นะคะ โอ้โห พลังงานของผู้หญิงนะคะ ชัดเจนมากๆเลยค่ะ แม่ย่านางนะคะ รวมถึงบรรพบุรุษนะคะ ปู่ย่าตาทวดของเราที่ร่วงลับไปแล้วนะคะ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนะคะ คอยคุ้มครอง คอยหนุน คอยดูแล คอยปกปักรักษาคุณอยู่นะ เรื่องที่ไม่ดีนะคะ หรือวิบากใดๆ หรือกรรมใดๆ ที่เราต้องเผชิญอยู่นะคะ มันก็ผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาได้นะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นคนที่ตั้งจิตตั้งใจสวดมนต์อย่างสม่ำเสมอนะคะ เป็นคนที่ชอบปฏิบัติดีนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะ หรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอเนี่ย คุณก็จะได้รับการช่วยเหลือได้รับความเมตตาจากท่านนะคะ ก็อยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ คอยปกปักรักษาคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณละเลยห่างหายจากการสวดมนต์นะคะ ก็ให้คุณเนี่ยกลับมาปฏิบัติอย่างสม่ำเสมออีกครั้งนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเองเนาะ อะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาจะได้ลดน้อยลงนะคะ พิมพ์ 777 รับพลังงานดีๆนะคะ กองหนึ่งสวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสองค่ะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คอยช่วยเหลือคุณนะ Hanged Man ขึ้นมานะคะ เด็กถือไม้ขึ้นมาเนาะ5เหรียญขึ้นมานะคะ แล้วก็6ถ้วยขึ้นมาเนาะ มี Temperance ด้วยนะคะ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้ท่านด้วยนะคะ อุทิศบุญให้ท่านด้วยค่ะนะ Temperance Three of Cups นะคะ แล้วก็ Six of Wands ใบเตยเห็นเด็กนะ เด็กแล้วก็เป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ของคุณน่ะนะ เจ้าที่เจ้าทางครูบาอาจารย์ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคยไปกราบไหว้บูชานะคะ ถ้าคุณเคยให้สัจจวาจาไว้นะคะ ว่าจะทำสิ่งใดก็จงทำให้ได้ ส่วนใครที่บนบานศาลกล่าวไว้นะคะ แล้วยังจำไม่ได้นะคะ นึกไม่ออกนะคะ ก็ลองตั้งจิตอธิษฐานอีกสักครั้งนะคะ ให้ท่านเปิดทางให้คุณนึกได้ ให้คุณจำได้ แล้วใครที่ลืมแก้บนนะคะ ลืมพูดไว้แล้วลืมนะคะ ก็ไปทำจ้านะคะ จะได้ราบรื่นลงตัวทุกๆเรื่องพิมพ์ 333 รับพลังงาน